สวัสดีค่ะ Welcome สู่ช่อง ChubbyNatty Channel นะคะ วันนี้เป็น Talk of the Town เลยเต็มหน้าจอระเบิดระเบ้อมีคนเข้ามาถามเพียบเลย เพราะว่าวันนี้แนทโพสนะคะว่าที่มาเก๊า Sands China นะคะเขามีการประกาศว่าจะรับพนักงานในตำแหน่ง F&B Ambassador นะคะ สิ่งที่เป็นปัญหามากเลยสำหรับหลาย ๆ คน แล้วได้ทักเข้ามาถามแนทนะคะแนทจะไล่เป็นข้อ ๆ เลยนะ อันนี้มันสามารถใช้กับการสมัครงานต่างประเทศได้ทุก ๆ งานหรือแม้แต่กระทั่งงานในไทยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราต้องมีนะคะ ข้อที่ 1 คืออ่านรายละเอียดการสมัครอย่างละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น skill ตำแหน่ง ที่ประเทศไหนและเป็นเพศอะไรนะคะ อยากให้อ่านและทำความเข้าใจก่อน ก่อนที่จะเม้นมาถามว่าสนใจค่ะ และสมัครยังไงคะนะคะ อ่านให้เรียบร้อยก่อนนะ ว่าเขามันใช่งานที่เราอยากทำไหมเงินเดือนมันดีจริง ไม่เถียงแต่คุณต้องอย่าลืมนะ คุณต้องประเมินก่อนว่าเงินเดือนมันดีจริง แสดงว่าเขาอะต้องอยากได้คนที่มี skill พิเศษจริง ๆ อย่างงานที่แนทเพิ่งโพสต์ไปนะคะ เขาให้เงินเดือนถึง 64,000 บาท นั่นหมายความว่าเขาต้องการ skill ที่พิเศษกว่าคนอื่น นั่นก็คือ 1 บุคลิกภาพดีใช่ไหมคะ 2 ภาษาอังกฤษต้องได้ แล้วก็มีประสบการณ์ นี่คือสิ่งที่ทำไมเขาถึงให้เงินเดือนเราเยอะ เพราะเขาซื้อประสบการณ์เรา ซื้อภาษาเรานะคะ แล้วก็บุคลิกภาพการ take care แขกของเขา เพราะว่าเอาเราไปเป็น F&B Ambassador นั่นหมายถึงว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับเขานะคะ 2 ภาษาอังกฤษต้องได้ไหม อยากให้จำไว้เลยนะคะว่างานต่างประเทศทุกงานอย่างน้อยๆ คุณต้องได้ภาษาอังกฤษ ให้คุณลองคิดว่า เราจะเอาภาษาไทยไปพูดกับนายจ้าง ไปพูดกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างไร หรือจะไปพูดกับลูกค้าได้อย่างไรจริงไหมคะ อย่างน้อยๆ ภาษาอังกฤษต้องได้ แล้วถ้าเขามี require มาว่า เขาอยากได้ภาษาอื่น เช่นภาษาจีน ภาษาเกาหลีหรือญี่ปุ่นอันนั้นต่างหากนะคะ ก็เหมือนย้อนกลับไปดูที่ข้อหนึ่งใหม่ว่าอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน และห้ามมาบอกว่าภาษาไม่ได้ค่ะ ภาษาไม่ได้ได้แล้วไงคะ ภาษาไม่ได้ก็ต้องฝึกนะคะ ฝึกให้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ฝึกภาษายังไงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดได้ในระดับหนึ่งแล้ว หรือว่าทำงานโรงแรมมาหลายปีแล้วคิดว่า เอ้ยเออภาษาที่เราใช้ในการทำงานโรงแรมเนี่ยมันได้ เราตอบโต้ยังไงเราก็ทำได้ เรา take care แขกดี เราตอบโต้ได้ ลองสมัครดูค่ะ อย่างหนึ่งที่แนทไม่อยากให้ทำคือเราอย่าดูถูกความสามารถตัวเองนะคะ คือถ้าเรามีความสามารถถ้าเรามีของเราลองสมัครดูนะคะ ไปคือข้อที่ 3 นะคะ วุฒิการศึกษาค่ะ ถ้าเราอ่านประกาศอย่างละเอียดแล้ว แล้วเขาไม่ได้ถามหาวุฒิการศึกษาไม่ต้องถามค่ะ แสดงว่าเขาไม่ได้สนใจ วุฒิการศึกษานะคะ งานต่างประเทศไม่ได้เหมือนงานที่ไทยค่ะ เขาไม่สนใจวุฒิการศึกษา เขาอาจจะสนใจอันนั้นแล้วแต่สายงาน แต่ถ้างานโรงแรมเขาไม่ค่อยสนใจ เขาสนใจประสบการณ์ เขาสนใจประสบการณ์ของคุณว่าคุณมีประสบการณ์มากแค่ไหน หรือถ้าคุณเป็นเด็กจบใหม่คุณไม่มีประสบการณ์ เขาก็สนใจว่าคุณอ่ะมีดีอะไร อันนี้ย้อนกลับไปดูเลยหลายคลิปแนททำไว้มากเลยว่า ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์คุณเป็นเด็กจบใหม่อ่ะที่มาเก๊าเขาค่อนข้างให้โอกาสคุณมากเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณมีดี คุณขายตัวเองให้ได้ คุณได้งานแน่นอนนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ งานที่แนทเพิ่งโพสต์ไป F&B Ambassador เขาเน้นส่วนสูง 168เซนติเมตรใช่ไหมคะ หลายคนท้อหลายคนตัดใจตัดทิ้งไปเลยว่าไม่สมัครดีกว่าสูง 165นายอยากให้ลองคิดดูว่า วันนั้นที่เราไปเราอาจจะใส่ส้นสูง ส่วนใหญ่ใส่ส้นสูงไปอยู่แล้วแหละเวลาสมัครงาน พอแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน กรรมการแต่ละคนก็มองเราไม่เหมือนกัน ความสวยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ วันที่เราไปเราอาจจะดูสูงดูเพรียว 165 ที่เรารู้น่ะว่าเราสูง 165 มันอาจจะดูสูงดูเพรียวสำหรับเขา 168 คือขาดไป 3 เซนใช่ไหมคะ ถ้าเราภาษาก็ได้ skill ก็ได้ประสบการณ์ก็มี แล้วก็รูปร่างเราก็ เพรียวไม่ได้แบบไม่ได้ดูตัวเตี้ยไม่ได้ดูมอตออะไรขนาดนั้นเลยก็ไปลองดูนะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสเสียค่ะ และณจุดนี้คือเขาให้ส่ง resume ไปฉะนั้นลองส่งดูก่อนนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ งานนี้นะคะนายจ้างเขาแจ้งมาว่าเป็น professional appearance ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหน้าตาสวยงาม เราต้องแยกให้ออกนะคะ ว่าหน้าตาสวยงามณที่นี้หมายความว่าอย่างไร คนไทยชอบคิดว่าต้องหน้าตาสวยงาม หน้าตาจิ้มลิ้มผอม ตาโตทำหน้าทำตามาเรียบร้อย แต่การทำงานกับชาวต่างชาติไม่เหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกมาว่า professional appearance นะคะ แปลว่าเรามีบุคลิกภาพที่เป็น professional ทะมัดทะแมง บุคลิกภาพดีนะคะ ดูโดยรวมแล้วคือดูดีนะคะ ฉะนั้น การทำงานกับชาวต่างชาติอะค่ะเขาจะมองภาพรวมนะคะ เขาไม่ได้เจาะจงว่าไอคนนี้สวย คนนี้ผิวดี ไอคนนี้มีสิวอะไรอย่างนั้น ถ้ามีสิวก็แต่งหน้ากลบ หรือระหว่างนี้เพิ่งจะส่ง resume ไป มันกว่าเขาจะดูกว่าเขาจะเรียกมาสัมภาษณ์อะยังรักษาสิวทันนะคะ ข้อที่ 6 อันนี้เป็นคำถามโลกแตกมากเลยค่ะ สมัครยังไงคะ ไม่ต้องพิมพ์มาหาแนทนะว่าสนใจค่ะ เพราะทุกครั้งที่แนทโพสต์งานหรือโพสต์ว่ามีรับสมัครงานที่ไหนแนทจะบอกไว้เรียบร้อยแล้วว่าสมัครยังไง สมัครอย่างไร อย่างงานนี้ให้ย้อนกลับไปดูที่ข้อที่ 1 อ่านละเอียดหรือยัง การสมัครงานอยากจะวงตัวใหญ่ ๆ เลยว่าเขาเขียนไว้อยู่ว่าส่ง resume นะคะ ก่อนที่คิดว่าจะถามมาว่าสนใจค่ะ สมัครยังไงคะ คุณอ่านครบหรือยัง แล้วถ้าคุณอยากจะสมัครภาษาคุณได้ไหม ประสบการณ์คุณได้ไหม แล้วก็คุณมี resume หรือยัง resume เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ด้วยนะจ๊ะวิธีทำนะคะ อ่านค่ะ ดูค่ะ ดูไปเยอะๆเลยค่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้แนทไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ อันนี้ทำมาให้พวกคุณทั้งนั้นเลยนะ และสำหรับตำแหน่งอื่นๆนะคะ ที่มาเก๊าตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้ทั่วโลกมีสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ทั่วโลกอะค่ะเขาหยุดนิ่งนะคะ และอันนี้คือฟลุกมากที่มีงานนี้โพสต์มา เพราะว่าแนทก็เพิ่งได้รับมาเมื่อเช้าเหมือนกัน HR เขาโพสต์ลงในกลุ่มนะคะ เราก็เลยเห็นแล้วก็เอามาโพสต์ เพราะว่าอยากให้คนที่สนใจเตรียมตัวให้ดีแล้วก็ส่งใบสมัคร แล้วระหว่างส่งใบสมัครก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับตำแหน่งอื่นๆแนทคาดไว้ว่าปีหน้าเขาน่าจะเปิดรับนะคะ ค่อนข้างจะแนทคิดว่า 70-80%เลย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีแผนว่าจะเปิดโรงแรมใหม่ลอนดอนเนอร์ซึ่งใกล้จะสร้างเสร็จแล้ว ในปีหน้าเขาจะมีแผนว่าเขาจะเปิดนะคะ ฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เตรียมทุกๆอย่างไว้ให้พร้อม แล้วก็อย่าดูถูกตัวเองค่ะ ถ้าคุณยังไม่เก่งคุณก็ฝึกค่ะ ถ้ารู้สึกว่าพอได้แล้ว พอจะได้ก็ฝึกให้เก่งขึ้น หรือถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ลองสมัครค่ะ ยิ่งเราสมัคร ยิ่งเราไปสัมภาษณ์เราอาจจะตกรอบก็ได้ หรืออาจจะไม่ตกรอบอาจจะได้งานก็ได้ มันก็เป็นประสบการณ์ของเรานะคะ หรือถ้าเราตกรอบมันก็เอากลับมาปรับปรุงเอามาพัฒนาตัวเองได้นะคะ ตอนนี้ถ้าใครอยู่บ้านหรือหยุดงานอยู่ก็ใช้โอกาสนี้อยู่ที่บ้านฝึกฝนตัวเองให้พร้อมนะคะ มี resume ฝึกฝนภาษา แล้วก็ฝึกการตอบสัมภาษณ์นะคะ อยากได้งานดีๆ เงินดีๆ ก็ต้องคอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็โอกาสเป็นของคนที่พร้อมเสมอค่ะ ถ้าเราพร้อมเวลาโอกาสมาเราก็จะคว้าได้ทันทีนะคะ คนที่มีพรสวรรค์มักแพ้คนที่ขยันและมีพรแสวงนะคะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ChubbyNatty Channel นะคะแนทจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆต่อนะคะ บ๊ายบาย